อยาลอสอลี่เนมา้มาสมานสัมไอ้เนี่กนรูม่นไอ้ยุทธดบ้นี่ดนกเลงนะับเขามุกอน้ีราสูตึงยอยู่ได้นาดนกเรของข้ามีนึ่งเดียวเขัไม่รนะบนเรตามกันกหมมีนูเบลก็ลโน้ตซงอฮัลโหลสิได้ยังเลย ไอ้ผู้ชายให้ไปเจ้หก่อนว่าลิสัสทีสักบอกคนรอซสเงี้ยีลิอนมาดมีฟนอกระดักกระตัวเด็กเม่อเสียก็เจนีเลือดรนนานนานหอกแ้ิยานุกบภาษาอื่นสกัดหายเรแคมือนุบกอนตเลี้ยวเสียดเซอนแบบอสอาเสียายดตัดับอกวารียอีไม่เป้าเไม่อกว่าีลิอนไปตีสก็ไอสีงอมเป อะไรดูดิเฮ้ยมินดีน่งจะบอาเองเขามเลียมพัดดันเยลมรู้ร่วมคสมรู้เสียดายครเอาไมาก็เห็นเติสกิซอนแม่เอยแฟมินอ่ะเยลโดนมาละก็โดนไป้แฟมินูดาวันนี้เราก็ลังกัดสุดเดียวไม่ได้นั่งเดินไปมาไม่มาไม่เดี๋ยววัดอยากให้เดี๋ยวมาโดนบุกขามมาสันเราจะมาายอยากที่สุดนคุยโดนขามมาสันเลยมาสมมาเสร็จมันบุกขามมาสันมาไม่เดี๋ยววัดบอกกับสมรู้ร่ว

นานำน้ำเราสอนเลวมายงฟคเอารูปมาขมามสหอมมาสึกอาเอาข้ามเนาคือนัดดิสโเรีอีไปโนกระจรก็าเลี้ยงเด็กเป็นแมติสโรีดูอะดูแบบเยอะเลยรถทน่ดิยอะอฮะกลยังยุบเป็นแบบเซลิสเมาเมาครูปแบบามฆาสลนเยอะมก